แสบร้อนจุดซ่อนเร้น มีวิตามินแนะนำไหมคะ
มีค่ะ น้ำหล่อลื่นเราที่น้อยลงที่ทำให้แสบร้อนนะคะ รวมไปถึงฮอร์โมนผู้หญิงหรือว่าเอสโตรเจนที่ลดลง อันนี้เป็นปัญหาสำคัญหลักๆเลย ทรมานแล้วก็อายสามีบางทีก็กลัวสามีก็มีนะคะ ตัวแรกที่แนะนำค่ะจะเป็นสารสกัดจากน้ำมันดอก Evening Primrose ที่ ห้าร้อย มิลลิกรัมถึง หนึ่งพัน มิลลิกรัมต่อวัน อันนี้ช่วยลดภาวะวัยทองรวมไปถึงลดภาวะแสบร้อนจุดซ่อนเร้นได้ด้วย อีกอย่างก็คือถ้าจะทานเป็นวิตามิน E ก็ได้นะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยถึงสี่ร้อย ไอ ยู ต่อวันค่ะ อันนี้ก็ช่วยลดภาวะแห้งแสบร้อนได้เหมือนกัน สารสกัดจาก Black Cohosh อันนี้มีสารที่ชื่อว่าไฟโตเอสโตรเจนด้วย ลดภาวะวัยทองรวมไปถึงช่วยลดภาวะแห้งแสบร้อนจุดซ่อนเร้น และที่สำคัญที่สุดและมีงานวิจัยเยอะที่สุดค่ะ ก็คือสารสกัดจาก soy isoflavone ตัวนี้แนะนำวันละ สี่สิบถึงแปดสิบ มิลลิกรัมต่อวันค่ะ ช่วยลดภาวะร้อนวูบวาบ นอนไม่หลับรวมไปถึงแห้งแสบร้อนจุดซ่อนเร้น ให้กลับมามีน้ำหล่อลื่นแล้วก็ให้กลับมาชุ่มชื่นได้เหมือนเดิมค่ะ
มีอาหารเสริมแนะนำไหมคะ
มีค่ะตัวนี้เลย ออยทำเองช่วยคิดค้นกับเภสัชกรทีมวิจัยแล้วก็พัฒนาสูตรค่ะ ดีเน่ฟลาโวพลัสรวมสารสกัด หก ชนิด แล้วก็ยังมีสารสกัดถั่วเหลืองนะคะนำเข้าจากสเปนมีงานวิจัยรับรอง ศูนย์ถึงเจ็ด งานวิจัยทานแล้วได้ผลยังไงอยากรู้จิ้มได้ที่ตะกร้าสีเหลืองตรงนี้ได้เลยค่ะ